ก็พอรู้ใจเธอมีฉัน ก็เป็นความหมายให้ใจผูกพัน ให้เรารักกัน ทุกๆนาที สิ่งเดียวที่มี นั่นก็คือรักยิ่งใหญ่ที่ให้เธอแต่วันนี้เราไม่ควรพบกันเพราะฉัน ไม่ดี เหตุการณ์วันนั้น ต่างจากวันนี้ หรือเรารู้ดี ว่าต้องทำใจ ว่าไงฮะต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตา เท่านั้น รักที่ให้กันเหมือนโดนกันขวางทางไปอย่าเลยอย่ารู้ว่าฉันขาดเธอจะเป็นอย่างไร ให้รู้ไว้ ว่าโลกทั้งใบ จะให้เธอคนเดียว มาช้าแต่มานะครับ ขอบคุณน้องด้วยนะครับ จริงๆต้องเป็นเพลงคู่เหตุการณ์วันนั้น ต่างจากวันนี้ หรือเรารู้ดีช่วยกับผมร้องได้ไหมฮะว่าต้องทำใจ อ่ะ ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตา เท่านั้น รักที่ให้กันเหมือนโดนกันขวางทางไปอย่าเลยอย่ารู้ว่าฉันขาดเธอจะเป็นอย่างไร ให้รู้ไว้ ว่าโลกทั้งใบ จะให้เธอคนเดียวต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตา เท่านั้น รักที่ให้กันเหมือนโดนกันขวางทางไปอย่าเลยอย่ารู้ว่าฉันขาดเธอจะเป็นอย่างไร ให้รู้ไว้ ว่าโลกทั้งใบ จะให้เธอคนเดียว ขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ เราจะจากกันแล้วใช่ไหมครับผมตอนนี้มาถึงช่วงท้ายกันแล้ว ไม่เหนื่อยครับผมโอเคครับผม ผม Aoy_tipa นะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวคนที่ยังไม่รู้จักด้วยนะครับผม ครับ จริงๆวันนี้ขอประทานอภัยจริงๆนะครับทั้งทีมงานแล้วก็พี่ๆทุกๆคนทุกคนด้วยนะครับที่อาจจะมาช้าไปหน่อย แต่ว่าขอบคุณนะครับผม ยังไง อะไรนะครับ อ๋อยินดีครับผมยินดีครับผมวันนี้สนุกกันไหมครับผมกับ โอ้โห เรียกได้ว่า มันกันยัง หนักหน่วงเลยนะครับผมก็เครียดมากกลัวมาไม่ทันมากแต่ว่า ต้องมาให้ได้ต้องมายังไงเราต้องมาร้องมาอะไรตอนแรกแบบว่าอยากจะมาแบบปาร์ตี้อ้าวตอนนี้เพื่อนๆอาจจะกลับไปหมดแล้ว นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผม อ๋อก็กำลังฝากเนื้อฝากตัวอยู่ครับผมแล้วก็ขอโทษแฟนๆทุกๆท่านด้วย
แล้วฝากใจด้วยได้ไหมคะ
อ๋อ
นี่ ไปทำงานต่างจังหวัดมา ไปทำงานต่างจังหวัดมาสุดท้ายก็ต้องกลับอะไรนะคะ อุ้ย
ฝากอะไรนะครับ
ฝากใจได้ไหมคะ
ผมเห็นว่ามีแบบว่าจะไปส่องอะไรกันครับเนี่ยใช่ไหม
ส่งอะไรอย่างในร้านอะนะ
เห็นแบบมีสปงมีคนโทรไปบอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่า ชวนกันไปในทางแบบไม่ดีเลยครับเนี่ยอ๋อ อ๋อดูให้แล้วนะครับ
วันนี้ขอบคุณพี่โอมมากๆเลย
ขอบคุณกันครับขอประทานอภัยจริง
มีสปิริตมากๆก็คือบึ่งมาแล้วก็ขึ้นมาโชว์ให้กับพวกเรานะครับขอบคุณมาก
ๆขอบคุณครับ ครับผม
เต็มอิ่มไหมคะ เอาอีกเหรอ
เราซ้อมกันแค่เนี้ย
ถ้าเอาอีกอ่ะขอพูดหนึ่งอย่างได้ไหม พวกเธอคือฆาตกรรม ฆาตกร ที่จะมาฆ่าพวกฉัน เพราะฉันบ่ไหวแล้วอันนี้เสียงก็คือไปแล้วใช่
ให้พี่โอพักผ่อนก่อนไหม
ได้
ได้ครับ
ให้พี่โอ
พี่โอนะคะ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ